เอ้าสวัสดีครับเฮีย
วลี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 
เฮียจะมาตัดผมเหรอครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยครับเฮีย
ไม่เป็นไรอะไรไม่เป็นไรเอ่อที่วัวมาวันนี้เนี่ยอย่ามาถามลือว่า ลือจะเช่าต่อไหม ค่าเช่าของลือเนี่ยครบกำหนดแล้วนะ
เช่าต่อสิครับเฮีย
อันแน่เช่าต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยววัวขอเพิ่มค่าเช่าหนึ่งหมื่นนะ ลงเป็นทั้งหมดสองหมื่นบาท
ได้เลยครับเฮียไม่มีปัญหาครับงั้นเดี๋ยวผมขอโทรหาเมียผมแป๊บนึงนะครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไล่เลยไล่เลย
เชิญนั่งก่อนเชิญกันครับเฮียครับเชิญนั่ง
ดีมาก
ฮัลโหล สวัสดีครับที่รัก เขาคิดถึงตัวเองอีกแล้วอ่ะ คืออย่างเงี้ยที่รัก ตอนเนี้ย เจ้าของตึกหน้าเลือด เขามาทวงค่าเช่าตึกอีกแล้วอ่ะ อืมแล้วก็เพิ่มค่าเช่าตึกอีกตั้งหนึ่งหมื่นแน่ ใช่ เดี๋ยวที่รักโอนให้เขาหน่อยนะ ใช่เป็นสี่หมื่น ขอบใจมากที่รักเดี๋ยวคืนนี้เขากลับไปนะเขาจะจัดให้งามๆเลยนะ อืม เดี๋ยวที่รักกินข้าวเสร็จแล้วที่รักก็รีบโอนให้เขาเลยนะ จ้า รักตัวเองนะจ้า บ๊ายบายจุ๊บ
อายา มูลือนี่ใช้ไล่เลยนะ วัวแค่มาเก็บค่าเช่าแค่สองหมื่นวะ หรือบอกเมียหรือว่าสี่หมื่นหรือได้กลางในหนอกหนอกเลยหนึ่งหมื่นวะว้ายาหรือนี่ฉลาดจริงๆเลยอ่ะว่าชอบลือจริงๆเลยอ่ะอายา
นี่ครับนี่ครับเฮีย
ลีลีลีว่าชอบว่าชอบ
เออ โทรศัพท์เข้าครับโทรศัพท์เข้า
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ว่าตกใจหมดเลยอ่ะหรืออยากทำให้รู้ว่าตกใจสิ จ้า
ว่าไงที่รัก
พี่ พี่โอนเงินให้หนูหน่อยสิหกหมื่น หนูจำเป็นต้องใช้อ่ะ
ฮะอะไรนะ ตั้งหกหมื่นเลยเหรอ
พอดี ต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าร้านตัดผมของแฟนหนูว่า
ร้านตัดผม ค่าเช่า
รีบโอนนะคะ
เออเดี๋ยวค่อยคุยนะแค่นี้ก่อน ฮัลโหลที่รัก คุณพอจะช่วยโอนเงินให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดบาทยังไม่มียังมาขอเจ็ดหมื่น
เออ ผมไม่ได้ใช้เอง คือแฟนน้องผมอ่ะ มันจะเอาไปจ่ายค่าเช่าร้านอ่ะ
รอก่อนก็แล้วกัน
อะไรนะ เออ
โอ้ ของโว้เองของโว้เองอย่าตกใจนะของโว้เองนะรอบนี้ของโว้เอง อาสิบสอง
เออเฮียครับอะไรมันคือ อาร์ สิบสอง ครับ
ฮัลโหลไง
ที่รัก ช่วยโอนเงินให้เขาหน่อยสิแปดหมื่น
อ้ายา ลือไปขอผัวลือที่บ้านลือเลยนะ ผัวลือมีเงินเยอะๆลือจะมาขอว่าทำไมอ่ะว่าไม่มีให้หรอกแค่นี้ก่อนนะ
ผัวฉันมันไม่มีเงินน่ะพอดีน้องเขยต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าตึกร้านตัดผมให้เมียมันน่าที่รักนะ
ค่าเช่าตึก